พักละค่า นี่นะคะตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์พิมายจังหวัดนครราชสีมานะคะ วาร์ปมาแล้วจากขอนแก่นลงมานี่แล้ว อันนี้ก็เป็น หน้าตาตั๋วแบบนี้นะครับคนไทย 20 บาท ข้างหลังเขาจะมี QR code ของกรมศิลปากรมาให้สแกน เพื่อดูข้อมูล เท่าที่อ่านมานะคะทุกคนก็บอกว่าเป็น เทวสถานของพราหมณ์ เป็นเหมือนที่แบบบูชายัญอะไรแบบเนี้ยตัวอาคารก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะแล้วก็มีประตูสี่ทิศเขาบอกว่าดูแบบเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่เพราะมีประตูสี่ทิศเลยแล้วก็ทิศใต้เนี่ย หันออกไปหาประเทศกัมพูชาด้วย อุ้ยบ่อนี้นะ มัน เอาไว้ใส่น้ำหรือเปล่าไม่รู้นะในสมัยก่อนไม่แน่ใจแต่ว่ามีสี่อัน มีสี่อัน มีสี่อัน คือในเว็บอะค่ะทุกคนเขาเขียนไว้ค่อนข้างที่จะครบมาก มีทั้งแบบว่า ลักษณะแผนที่รูปร่างสมัยก่อน มีรูปภาพตั้งแต่แบบว่าค้นพบหรือว่าศึกษาใหม่ๆอะไรเงี้ย ก็มีไว้หมดเลย รวมถึงโบราณวัตถุต่างๆ เขาก็เขียนรายละเอียด detail ไว้ดีมากสำหรับคนที่มาแล้วไม่รู้อะก็คือเปิดข้อมูลเนี่ยแล้วก็ดูควบคู่ไปอะก็คือจะเข้าใจทั้งหมดเลย ทุกคนนี่ ลูกกรงตรงนี้นะคะนี่ที่แบบบอกว่าเป็นลายเนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกว่า ลูกกรงลายลูกมะหวด ลูกมะหวดเป็นยังไงเนี่ยมันไม่คุ้นเลยอะเดี๋ยวนี้ แต่มันเป็นลูกกรงแบบเนี้ยเขาเรียกว่าลูกมะหวด ที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้นะมีเสา นี่นะคะทุกคนมีเสาเยอะมาก คือมันแสดงถึงความยิ่งใหญ่อะ เพราะว่าอาณาจักรสมัยก่อนนะเนาะของเราเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่เนี่ยเราก็แบบโครงสร้างอะไรเงี้ยมันใหญ่มากเป็นเหมือนเทวสถานของพราหมณ์เนาะแล้วเขาก็ มีแขกบ้านแขกเมืองมีกษัตริย์อะไรเงี้ยอยู่ คือแบบทุกคนดูเสาแบบ คนสมัยก่อนสร้างเสาแบบเนี้ยได้ยังไง คือมันใหญ่มากแล้วก็ เหมือนจะต้องใช้คนมหาศาลเท่าที่อ่านมาเขาบอกว่า ต้องใช้แบบประชากรค่อนข้างเยอะแล้วก็มีเสียชีวิตไปก็เยอะเช่นกัน คือถ้าเราเดินผ่านมา มันจะมีการแกะสลัก เป็นลายแบบเล็กๆน้อยๆมี detail อยู่เสมออย่างจะประตูเนี้ย ตรงเนี้ยก็มีการแกะสลักแล้วก็มีแบบ เหมือนเป็นรูป เทพเจ้าอะไรเงี้ยอยู่ที่ประตู แล้วก็มีหน้าต่างสมัยก่อนนี่เป็นหน้าต่างแบบสมัยก่อนเขาทำมาแบบนี้นะทุกคน คือแบบแล้วมันมีลวดลายทุกๆอย่างเลย แสดงถึงความแบบประณีตแล้วก็ใส่ใจมากๆ อันนี้หอพราหมณ์นะทุกคน หอพราหมณ์เพราะกษัตริย์ต้องคู่กับพราหมณ์สมัยก่อนใช่ไหม แล้วก็เป็นฐานเชื่อมกันตึ๊ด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 อันนี้เป็นปรางหินแดงนี่ ตรงประตูข้างหน้าไม่ค่อยชัดนะทุกคน อันนี้ลายชัดก็หน่อย นี่เป็นที่บอกว่าเขาจะสลักภาษาไว้เป็นภาษา กัมพูชาภาษาเขมรนั่นแหละ
อ๋อขอมาเหรอ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าเนื้อหาสลักว่าอะไรเนี่ยไม่แน่ใจนะ หลุมตรงนี้นะเป็นหลุมบรรจุวัตถุมงคล มี แผ่นทองอยู่ในเนี้ยประมาณ8แผ่น แล้วก็มีการตอกลายด้วย เพื่อเป็นสิริมงคลแก่อาคารสิ่งก่อสร้างนะ คือบริเวณโดยรอบอันนี้นะคะทุกคนมันก็ยังคงสภาพเก่าไว้ได้เยอะอย่างหินเก่าๆหรือร่องรอยการลวดลายการแกะสลักเก่าๆอะไรเงี้ยก็ยังคงอยู่แต่บางอันมันก็แบบเลือนหายไป ลวดลายไม่ชัดตามกาลเวลาอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ มันมีการซ่อมแซมเพิ่มเติมด้วยก็ไม่ใช่ original 100% แบบ อันเก่าอ่ะ 100% ก็มีแบบกรมศิลป์นะมาซ่อมแซมเพิ่มอย่าง พระปางพระประธาน ตรงบนเพดานเนี่ยก็มีการเอาไม้ไปต่อเติมเสริมใหม่เข้าไปเป็นการซ่อมแซมของเขาอะเนาะ สำหรับรายการพักละค่า EP นี้นะคะพามาเยี่ยมชมอุทยานประวัติศาสตร์พิมาย EP หน้าเราจะพาไปทำอะไรอย่าลืมติดตามกันในการพักละค่า บ๊ายบาย